นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการปรับปรุงถนนลาดยางแบบแอสฟัลท์ติกคอนกรีต สายบ้านกล้วยหนองต้นไทร ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 9 พฤศจิกายนเวลา 11 นาฬิกาที่บ้านหนองต้นไทร หมู่ที่ 8 ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เขตอำเภอสวนผึ้ง และคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการปรับปรุงถนนลาดยางแบบแอสฟัลท์ติกคอนกรีตสายบ้านกล้วยหนองต้นไทร ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โครงการปรับปรุงถนนลาดยางแบบแอสฟัลท์ติกคอนกรีตมีขนาดผิวจราจรกว้าง 6 เมตร ยาว 1,160 เมตร ซึ่งจะช่วยให้การสัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านและการขนส่งสินค้าทางการเกษตรได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น